ที่ประชุมมีมติให้คณะเจรจาของพรรคเพื่อไทยไปต่อรองกับพรรคก้าวไกลใหม่
กรรมการบริหารมีความเห็นว่าควรยืนในหลักการ สิบสี่บวกหนึ่ง คือแปดพรรคเราเราจับมือมั่นเพื่อให้เกิดรัฐบาลประชาชนให้มากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้เราจะพยายามทำให้ถึงที่สุดนะครับ
ก้าวไกลวันนี้ชัดเจนแล้วว่าส่งใคร
สะเด็ดน้ำออกมาแล้วค่ะ สรุปแล้วบอกว่าส่งคุณปดิพัทธ์ สันติภาดาค่ะได้
เก้าอี้ต้องเป็น สิบสี่บวกหนึ่ง
เท่านั้น
ตามสูตร มติของการประชุมสสพรรคเพื่อไทยฮะ ที่ประชุมมีมตินะให้คณะเจรจาของพรรคเพื่อไทย ไปต่อรองกับพรรคก้าวไกลใหม่ นะเอาเก้าอี้ประธานสภาผู้แทนราษฎร ตำแหน่งเดียว
อา
นะ รองสองเก้าอี้ จะทำอะไรก็ว่าไปแต่เก้าอี้ประธานสภาต้องเป็นเพื่อไทย บัดเดี๋ยวนี้
อื้อฮือ
คือให้คณะทำงานไปเจรจากับก้าวไกล
ค่ะ
วันนี้หัวหน้าพรรคเพื่อไทยคุณหมอชลน่านศรีแก้วฮะ ให้สัมภาษณ์ช่วงสายๆเนี่ยแบบหนึ่งนะแต่วันนี้หลังการประชุม โอ้โหออกมาเนี่ยคุณหมอชลน่านนะก็ต้องเปิดเผยถึงมติฮะ นะในฐานะหัวหน้าพรรคไง
ค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเจ้าตัวฮะ
จนกระทั่งมาเป็นประเด็น ที่พรรคเองพรรคเพื่อไทยเองจำเป็นต้องนำเข้าสู่การพิจารณาในวันนี้นะครับ โดยสรุปครับ ทางกรรมการบริหารหลังจากฟังคณะกรรมการเจรจาได้นำเสนอแล้วเนี่ย กรรมการบริหารมีความเห็น ว่าควรยืนในหลักการ สิบสี่บวกหนึ่ง ก็คือ หลักการแรกที่นำเสนอไปขอให้กรรมการที่รับภาระมอบหมายจากกรรมการบริหาร ไปเจรจาในประเด็นนี้ต่อไปนั่นก็คือหมาย
เนี่ยก่อนจะ เผยมติเนี่ยคุณหมอก็เลยต้องอารัมภบทนิดนึง
ค่ะ
เพราะเพราะว่าก่อนหน้านี้เป็นอีกแบบนึงส่วนคุณชูศักดิ์ศิรินิลรองหัวหน้าพรรคฮะย้ำสูตร สิบสี่บวกหนึ่งเนี่ย สมเหตุสมผลที่สุดแล้ว
คณะเจรจาซึ่งเป็นผู้แทนของพรรค ได้เสนอต่อพรรคก้าวไกลในฐานะพรรคแกนนำไปแล้ว ว่า ขอเสนอใช้สูตร สิบสี่บวกหนึ่ง ซึ่ง ที่ประชุมสส ที่ประชุมกรรมการบริหารเห็นว่า สูตรนี้มีความเป็นธรรม เพราะคำนึงถึงความเสมอภาค ให้เกียรติซึ่งกันและกัน กล่าวคือ พรรคก้าวไกลได้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี พรรคเพื่อไทยควรจะได้ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร ที่ประชุมจึงเห็นควรยืนยันความคิด ในการกำหนดวิธีการคิดหรือสูตรดังกล่าว ต่อพรรคก้าวไกลต่อไป กล่าวคือก็คือยืนยันในสูตร สิบสี่บวกหนึ่ง กล่าวคือเมื่อ ท่าน พรรคก้าวไกลได้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้ว ก็
แต่ละคนนี่กล่าวคือ
ค่ะ
กล่าวคือหลายครั้งมากสิบสี่บวกหนึ่งคืออะไรนะ แต่ละฝ่ายในเมื่อจำนวนสสมันใกล้เคียงกันนะ
ค่ะ
นะ สิบสี่คือจำนวนรัฐมนตรี เพื่อไทยสิบสี่ก้าวไกลสิบสี่
เท่ากัน
นะ บวกหนึ่งคืออะไร ก้าวไกลสิบสี่รัฐมนตรีบวกหนึ่งนายกรัฐมนตรี เพื่อไทยสิบสี่รัฐมนตรีบวกหนึ่งประธานสภาผู้แทนราษฎร นี่ก็เป็นไปตามที่คุณภูมิธรรมเคยพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้ไง่
ใช
นี่คุณภูมิธรรมพูดเอาไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว แบนเนอร์นี้เรานำเสนอตั้งแต่สัปดาห์ก่อนโน้นแล้วนะ
ค่ะ
ก้าวไกลได้รัฐมนตรีสิบสี่บวกหนึ่งหัวหน้าพรรคเป็นนายกเพื่อไทยได้รัฐมนตรีสิบสี่บวกหนึ่งหัวหน้าพรรคเป็นประธานสภาหรือคนที่พรรคเห็นชอบอะนะ
อา
ยังไม่มีอะไรคืบหน้ายังไม่เคยเจรจาอะไรเพิ่มเติมเริ่มตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น นี่ก็เท่ากับว่ากลับไปอยู่ที่เดิม
<laughs> ก็ไม่มีอะไรคืบหน้าไง
ไอ้ที่มีการออกข่าวกันว่าโอ้เราจับมือไม่มีปัญหากลมเกลียว
เออทำหน้า หัวใจ
มันก็เป็นเหมือนที่ TOP NEWS นำเสนอนั่นแหละ
ค่ะ
ไม่มีอะไรคืบหน้าคุยกันยังไม่ลงตัว เริ่มตรงไหนก็กลับไปอยู่ตรงนั้นแล้ววันนี้มติของพรรคเพื่อไทยก็กลับไปอยู่เริ่มต้นใช่ไหม แล้ววันนี้คุณภูมิธรรมว่ายังไงฮะก็เลยต้องตอบคำถามนี้นักข่าวถามว่า ถ้าก้าวไกลไม่ยอมอ่ะ
อืม
จะทำยังไง ถ้าพรรคที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเขาไม่ยอมนะ เจ้าตัวว่ายังไงฮะ
ไม่ยอมก็ต้องต่างฝ่ายต่างกันไปทบทวน
แบบ
ก็แสดงว่าข้อสรุปในการเจรจาไม่จบ
คือเราจะไม่ยอมถอยใช่ไหมคะ
ฮะ
คือเราจะไม่ยอมถอยเงื่อนไขนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ ขอ
ก็วันนี้เรารับฟังจากมติกรรมการบริหารและก็สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบนี้ถ้ามีข้อสรุปอะไรที่คืบหน้าจะเป็นอย่างไรก็ตามเราก็ต้องกลับมาหากรรมการบริหารและก็สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเรายังมีเวลา
ใช่ใช่
นะครับกว่าจะเปิดสภาก็วันที่สาม วันที่สี่
ทันครับท่าน
ทุก ทุกนาทีมีค่าครับไม่เป็นไร ก็พูดรอผลพรุ่งนี้กับพรุ่งนี้อาจจะจบลงแบบดีก็ได้เข้าใจกันดีแล้วก็สามารถจัดตั้งกันได้นะครับ
รู้สึกมีรอยยิ้ม
หลายรายชื่ออะไรครับ
ก็ทีละ step ครับทีละ
อ๋อ
step รอให้เขาสรุปว่าโอเคกับใครคนนั้นก็ต้องไปคิดนะครับ
แสดงว่าณตอนนี้คือพรรคเพื่อไทยยังไม่ได้มีการเคาะรายชื่อประธานสภาใช่ไหม
ยังครับยังไม่รู้เลยใครจะได้
เออ
โอ้ยเขาไม่โอเคด้วยเหรอครับผมบอกให้เลยนะ
ถ้าไม่โอเคต้องไปทบทวนใหม่
เขาไม่โอเคหรอกเขาได้ชื่อมาแล้วก้าวไกลน่ะนะแต่กลับมาที่เพื่อไทยนี่ก่อนอย่าเพิ่งไปไหน เมื่อสักครู่คุณภูมิธรรม
ค่ะ
คุณภูมิธรรมพูดชัดเลยเมื่อกี้ ถ้าเขาไม่โอเคก็ต่างฝ่ายก็ต้องกลับไปทบทวน อ้าวทีนี้ต่างฝ่ายต่างกลับไปทบทวนเห็นไหมฮะ
เออ
ความหมายคืออะไร แล้วใครจะถูกเสนอในนามพรรคเพื่อไทยล่ะเมื่อสักครู่เลยก็เลยรีบแตะเบรกกันไงอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งไปถึงตรงนั้น
อย่าเพิ่งไปตรงนั้น
เออ
เดี๋ยวคุณหมอชลน่านจะประกาศถอนตัว อันนี้คุณภูมิธรรม
ค่ะ
คุณภูมิธรรมบอกเนี่ยพูดชัดเลยนะ นี่คือจุดยืนของพรรคแล้วไงเป็นมติแล้วว่า
เออ
ถ้ามากกว่ามติแล้วไปเจรจา นะเหมือนพรรคก้าวไกลเนี่ยตอนนี้เป็นแกนไง
เออ
เป็น เป็นคนที่เป็นแกนจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเงื่อนไขต่างๆเขาเป็นคนกำหนด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเพื่อไทยก็คือผู้นำเสนอแล้วตอนนี้พรรคบอกว่าอย่างนี้ นะพรรคบอกต้องอย่างนี้ ไปเสนอเขาก่อนพรุ่งนี้ถ้าเขาไม่เอา เราก็ต่างฝ่ายต่างกลับมาแล้วก็หาทางพูดคุยกันทุกเวลานาทีมีค่านะ ถ้าจะเอาตามที่พรรคเพื่อไทยเป็นคนตัดสินใจนะ นี่ความเห็นนะเพื่อไทยต้องเป็นแกนนำตั้งรัฐบาล
ค่ะ อา
ถูกไหมแล้วก้าวไกล่เนี่ยอย่าเป็นฝ่าย
ใช
มีเงื่อนไขนะ
เสนอมา
คุณอย่าดึงภูมิใจไทยมาร่วมนะ
เออ
คุณต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะ เพื่อไทยก็จะมีสิทธิ์บอกเฮ้ยไม่ได้
ค่ะ
ถ้าไม่เอาเสียงสสมาเพิ่มเองจะไปเอาเสียงที่ไหนมายกมือ เห็นไหมมันก็จะเป็นการตัดสินใจของคนที่เป็นพรรคแกนนำไง
ใช่
เพราะฉะนั้นตอนนี้บทบาทนำคือก้าวไกล ก้าวไกลเนี่ยต้องฟังทีนี้ว่าเขาบอกว่าเขาจะเอาอย่างเงี้ยประธานเนี่ยต้องเป็นเพื่อไทยอ่ะแข็งอ่ะ
อา แล้วก้าวไกลจะเอาไง
ก้าวไกลจะเอาไงอ่ะ
เออ
ก็ฉันจะเอาอย่างเงี้ยฉันร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงอ่ะ เธอร้อยห้าสิบเอ็ดก็จริง
ต่างกันแค่ สิบ เอง
แต่เธอขาดฉันเธอตั้งรัฐบาลได้ไหม
ไม่ได้
แต่ถ้าฉันขาดเธอฉันตั้งได้ไหม
ตั้งได้
เธอก็ไปดึงคนอื่นมา
ก็โนสนไง
เออนี่เพื่อไทยแข็งอ่ะ
เออ เอาไง
แล้วก่อนหน้านั้นฮะก่อนหน้าที่จะมีการประชุมกันเนี่ยนะ หัวหน้าพรรคเพื่อไทยคุณหมอชลน่านศรีแก้วถูกถามมันหนึ่งนะ นะแปดพรรคเนี่ย จะต้องร่วมมือกันยังไงในการจัดตั้งรัฐบาลพยายามให้ดีที่สุดนักข่าวถามถึงแผนสำรองด้วย
ค่ะ
ถ้าเกิดสุดท้ายแล้วเสนอชื่อคุณพิธาไปยกมือให้กันทั้งหมดแล้วนะแล้วไม่ได้เนี่ยจะทำยังไงกันไปฟังเบื้องต้นจากหัวหน้าพรรคฮะ
เป็นเป็นหน้าที่ครับมันเป็นหน้าที่หลักของพวกเราเลยโดยเฉพาะพรรคแกนนำก้าวไกลเนี่ยนะครับที่ เป็นหน้าที่หลักที่ต้องประสานพูดคุยหาเสียงจาก สมาชิกวุฒิสภาและผู้แทนราษฎรแม้กระทั่งอื่นที่เขาไม่ประกาศที่จะมาร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับเพื่อให้ได้เสียงสามเจ็ดหกให้ได้อันนี้เป็นหน้าที่หลักเราต้องทำให้ได้
แต่มันเหมือนว่าตอนนี้เห็นว่าสวบางส่วนก็ควรสนับ ยี่สิบเสียงเนี่ยก็เริ่มกลับลำแล้ว
ก็มันก็เป็นข่าวอะครับมันเป็นข่าวเราก็ฟังจากทางก้าวไกลอยู่ตลอดว่าเขาก็ยังมั่นใจนะครับ มันอยู่ในกระบวนการการพูดคุยอยู่นะครับ มันอยู่ในกระบวนการการพูดคุย ด้วยความเคารพพี่น้องสื่อนะครับและพี่น้องประชาชนที่เคารพคือแปดพรรคเราเราจับมือมั่นเพื่อให้เกิดรัฐบาลประชาชนให้มากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้เราจะพยายามทำให้ถึงที่สุดนะครับ เพื่อให้เกิดรัฐบาลตรงนี้ให้ได้ถ้ามันไม่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันต้องมีคำตอบให้กับพี่น้องประชาชนเพราะอะไร เพราะอะไรนะครับเขาจะได้ หาวิธีการนะครับหาช่องทางในการที่จะตัดสินอนาคตของประเทศได้ว่าจะต้องทำยังไง ถ้าก้าวไกลจัดตั้งไม่ได้เนี่ย แปดพรรคร่วมเราจะทำอย่างไรก็ต้องไปว่ากันทีหลังนะครับผมไม่อยากพูดถึงตรงนั้น คือก้าวไกลเขาก็มีแผนสำรองอยู่ตลอดนะครับ เราเองในฐานะแปดพรรคร่วมเนี่ยโดยพรรคเพื่อไทยเนี่ย เราไม่สามารถพูดได้ว่าเรามีแผนสำรอง นะครับเราเพียงแต่มีแผนหลักก็คือทำยังไงให้ก้าวไกลได้เป็นพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลและจัดตั้งให้สำเร็จและพิธาเป็นนายก
สังเกตดูวิธีตอบของหมอชลน่านนะ ก้าวไกลเนี่ยเขามีแผนสำรองอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่เราแปดพรรคร่วม ไม่สามารถพูดได้ว่ามีแผนสำรอง
อา
มีไหมล่ะสรุป
<chuckles>
อาจจะมีแต่พูดไม่ได้ไง
ก็ไม่ปฏิเสธไง
นะถูกไหม
เออ
แต่พูดไม่ได้ว่ามี
ค่ะ
นะอย่างเช่นจะออกจากบ้านเนี่ยผมพกร่มอ่ะ
อา
แต่ผมไม่สามารถบอกว่าผมพกร่มถามว่าผมพกมาไหม
พก <laughs> แต่ไม่บอก บอกไม่ได้ไง
คุณหมอชลน่านแล้วนักข่าวถามว่า
<laughs>
พรรคเพื่อไทยจะรวบรวมเสียงข้างมากได้ไหมสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงรัฐสภาเนี่ยถ้าก้าวไกลทำไม่สำเร็จ
ค่ะ
อันนี้ลุกคาดเลยนะ หัวหน้าพรรคเพื่อไทยว่าไงฮะ
ผมพยายามจะไม่ตอบคำถามนี้มาตลอดนั่นแหละฮะพวกเราก็พยายามล่อให้ผมตอบตลอด <laughs> แต่ด้วยความเคารพจริงๆผมตอบไม่ได้จริงๆฮะเพราะตอบแล้วเนี่ยมันมันจะเป็นเงื่อนไขว่าเราเองเตรียมที่จะแย่งชิงการจัดตั้งรัฐบาล ภาพมันออกไปจะไม่ดีนะครับ
อ่าแล้วก็ยืนยันว่าปัจจุบันสนับสนุนก้าวไกลอย่างสุดแรง
ค่ะ
พยายามเลี่ยงจะไม่ตอบมาโดยตลอด
เออ
นะยืนยันว่าไม่แย่งชิงจัดตั้งรัฐบาล เขาถามถึงถ้าก้าวไกลตั้งไม่สำเร็จไงคุณหมอ
ใช่
คุณหมอไม่ต้องตอบก็ได้คุณทักษิณตอบไปแล้ว
แต่คุณหมอหลุดขำนะเมื่อกี้ <laughs>
<laughs> อันนี้อันนี้พรรคเพื่อไทยนะกองเชียร์เนี่ยเขาถึงไปยื่นไงจำได้ไหม
ค่ะ
กองเชียร์ที่ไปที่พรรคเพื่อไทยวันโน้นอ่ะ
ใช่
ไปเสนอเลยเนี่ย
ตั้งแต่ช่วงเดือนที่แล้วอะ
นะ นี่นี่นี่กลุ่มนี้ไปแล้วกลุ่มนี้เพื่อไทย
นี่
เอฟ ซี เลยนะของจริงนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เพื่อไทยปลอมด้วยนะแล้วก็ไปเรียกร้องเนี่ย เรายกมือให้เขานะแต่เขาตั้งรัฐบาลไม่ได้เรามาเป็นแกนนำตั้งรัฐบาล
เออ
กองเชียร์ผู้หยั่งรู้ดินฟ้า กองเชียร์ผู้มาก่อนการ
ผู้มาก่อนการเหรอ
หางจะกระดิกหรือถ้าหัวไม่สั่งการ
ค่ะ
ใช่ไหม นี่คือการเมืองฮะ นะเพราะฉะนั้น นี่ดูภาพนี้ นี่ ดูภาพนี้
สะท้อนได้ดีมาก
นะ เมื่อรู้อยู่แล้วปลายทางเป็นอย่างไร นะแล้วทำไมจะต้องเหนื่อยไปออกแรง
อืม
รอแค่เวลาเท่านั้น แล้วเมื่อสักครู่นี้ที่นักข่าวถามนะว่าจะทำยังไงถ้าเกิดว่า ก้าวไกลเนี่ยจัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จ
ค่ะ
นะก็ต้องไปดูว่ามันเกิดจากอะไรใช่ไหมที่คุณหมอบอกผมบอกเลยว่าเกิดจากอะไรเกิดจากสวเขาไม่ลงคะแนนให้คุณพิธาด้วยเหตุผลว่าเขาต้องเคารพรัฐธรรมนูญแล้วจุดยืนแนวทางของคุณพิธาเนี่ยมันจะสร้างปัญหาในบ้านเมืองเรื่องแก้หนึ่งหนึ่งสองเรื่องนิรโทษกรรม
อืม
เขาเลยไม่ยกมือให้
อืม
ถ้าจะไม่ได้นะ
ค่ะ
ไม่มีเหตุผลอื่นนะ แล้วอันนี้คือใครเป็นปัญหาทีนี้ ก็คือคุณพิธาใช่ไหม
ใช่
อ่าจัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จแล้วยังจะให้ก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลต่ออีกจัดตั้งรัฐบาลต่ออีกไหม จะเอาประเทศไปแช่แข็งไว้กับคนคนเดียวเหรอ
อืม
หลังจากนั้นนะเพื่อไทยก็ต้องคิดโจทย์นี้เฮ้ยเราจะ
ค่ะ
ติดขัดอยู่อย่างนี้เหรอบ้านเมือง
มองข้ามช็อตไปแล้ว
เอา เราเสียสละนะมาจัดตั้งรัฐบาล
<laughs> เสียสละเหรอ
<laughs> คอยดูเหอะการเมือง ก้าวไกลวันนี้ชัดเจนแล้วว่าส่งใคร
สะเด็ดน้ำออกมาแล้วค่ะ สรุปแล้วบอกว่าส่งคุณปดิพัทธ์สันติภาดาค่ะสส้พิษณุโลก
โอ เน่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 
นี่มาลงชิงตำแหน่งประธานสภานะคะเพราะก่อนหน้านี้มีแคนดิเดตกันสี่คนนะคะในพรรคก้าวไกลก็คือมีคุณณัฐวุฒิบัวประทุมรองหัวหน้าพรรคฝ่ายกฎหมาย
ครับ นี่ อันนี้คนแรกเลยนะมีชื่อมาคนแรกเลยนะณัฐวุฒินี่
ใช่แล้วคนที่สองคือคุณธีรัชชัยพันธุมาศสสบัญชีรายชื่อ
ครับ
คนที่สามคือคุณพริศวัชรศิลป์ ก็สสบัญชีรายชื่อ
อ๋อ แต่ว่าอันนี้เขามาเป็นสสสมัยแรกเลยไง
อืม ใช่ค่ะ
นะก็ล่าสุดบอกว่าเป็นคุณ
ปดิพัทธ์หมออ๋อง
ปฏิพัฒน์นะ
ค่ะ
นะอ่าอันนี้เป็นรายงานข่าวนะฮะเดี๋ยวรอการยืนยันนะจากพรรคอย่างชัดเจนนะอ่าเพราะว่า จริงหรือเปล่าสับขาหลอกหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆก้าวไกลคงรู้ข่าวแล้วถ้าดู
เออ
TOP NEWS
ค่ะ <laughs>
ว่าเพื่อไทยเขาไม่ให้
ค่ะ
เขาจะเสนอแข่งด้วย นะไม่ใช่เสนอแข่งยืนยัน คุยพรุ่งนี้
ต้องได้
เก้าอี้ต้องเป็น สิบสี่บวกหนึ่ง
เท่านั้น
ตามสูตรนะแล้วถ้ากลับไปดูภาพก้าวไกลวันนี้ที่เดินมานะ อย่างที่ผมบอกว่าเนี่ยคนที่เดินมาแถวนั้นหน้าเนี่ยนะถ้าก้าวไกลเป็นรัฐบาลเนี่ยมีเก้าอี้หมดเลย
อ๋อ
ทั้งฝ่ายนิติบัญญัติประธานนะ
ค่ะ
ทั้งรัฐมนตรีคลัง
เออ
กลาโหมมหาดไทยนายกนะ เนี่ยจำโฉมหน้าเอาไว้ได้เลย
ค่ะ
นะแล้ว ภาพเดินๆเนี่ยดูใส่เสื้อนะถ้าเทียบกับภูมิใจไทยเมื่อวานนะ
ค่ะ
ภูมิใจไทยเมื่อวานนะนะอ่าเราเอาขึ้นมาเทียบกันเลยภูมิใจไทยเมื่อวานเนี่ยเน้น สูตร แล้วไทยสีน้ำเงินหมดนะ
Formal
เห็นไหมไทยก็สีน้ำเงินหมด
ค่ะ
แต่ว่าก้าวไกลเนี่ยเสื้อยืดข้างใน สีขาวเจได้ว่าภูมิใจไทยเนี่ย สีน้ำเงินหมดนะไทยนะ
ค่ะ
อันนี้คือเจาะจงเลย นะแล้วจุดยืนของภูมิใจไทยคือไม่สนับสนุนนายกจากพรรคที่แก้หนึ่งหนึ่งสองชัดเจน
ใช่
ถ้าจะให้เปลี่ยนจุดยืน ยุบพรรคเลยดีกว่า
เออ
เสียหนูเก่าไว้ นี่เพราะฉะนั้นยืนคนละขั้วกันชัดเจนเลยสองพรรคนี้
ค่ะ
เนี่ยฮะ โอ้โหแล้วแต่งตัวนี่ก็มาแบบคนละสไตล์เลยนะ
ใช่
นะไทยน้ำเงินส่วนอีกพรรคหนึ่งเสื้อยืดขาวตัวอักษรสีน้ำเงินนี่ ส่วนลุงป้อมฮะ พอมีเหตุการณ์แบบนี้ปุ๊บนะสูตรจัดตั้งรัฐบาล หนึ่งโอกาสที่คุณพิธาจะเป็นนายก ก็ขึ้นอยู่กับเสียงสว
ค่ะ
เจ้าตัวยังยืนยันว่าได้เสียงพอแล้วแต่สวบอกเอามาจากไหน
อืม
แล้วดูแล้วไม่ถึงนะ อ่ะโอกาสตอนนี้น้อยลงไปทุกที ทางเลือกหนึ่งก็คือเกิดเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลหลังจากนี้ นะแล้วใครจะเป็นนายก คุณเศรษฐาไหมหรือว่าอุ๊งอิ๊ง
ค่ะ
แล้วจะเอาเสียงสนับสนุนมาจากไหน จะได้รับเสียงสนับสนุนจากสวไหม จะดึงสสพรรคอื่นเข้ามาร่วมไหม จะดึงภูมิใจไทยพลังประชารัฐ รวมไทยสร้างชาติไหมประชาธิปัตย์ไหม
ค่ะ
ชาติไทยพัฒนาไหม นะแล้วถ้าเข้ามาปุ๊บเสนอใครเป็นนายก อ่า
อา
ก็ต้องเจรจากับพรรคเพื่อไทยถูกไหมอันนี้คือทางเลือกที่สอง แล้วทางเลือกที่สามนะแล้วทางเลือกที่สองเนี่ยแน่นอนก้าวไกลต้องขยับออกไปเพราะก้าวไกลไม่เอาครับ
ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทย ถูกไหมฮะแล้วก็ทางเลือกที่สาม นะเกิดเพื่อไทยบอกว่าเฮ้ย เป็นรัฐบาลช่วงนี้ไม่ work
อา
เพราะเดี๋ยวจะถูกรุมกระหน่ำ ว่าตบัดสัตว์
ค่ะทรยศ
นี้ อาจจะ ทิ้ง ไม่เป็นรัฐบาล ฟรีโหวต นะก็จัดตั้งรัฐบาลกันหลังจากโน้นอันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่มีคนพูดถึงแต่มีโอกาสเป็นไปได้น้อยจะเป็นไปได้ก็คือสสเพื่อไทยเป็นงูเห่าไปโหวตให้อีกขั้วหนึ่งเป็นรัฐบาล
ค่ะ